บางบานเนี่ยท่วมหนัก
ค่ะตอนนี้เราก็รับชาวบ้านมาหนึ่งคนนะคะ
หัวมันท่วมหมดเลยอ่ะ
ติดรถมาด้วยแล้วก็มีปลามาเต็มเลย อันนี้คือปลาที่จับได้นะคะ เยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย
จับตรงถนนนี่เหรอครับ
ตรงนู้นตรงไอ้มันมันออกมาจากบ่อเลี้ยงไง
อืมครับนี่ครับโอ้
ตรงถนนที่น้ำไหลแรงๆเนี่ยแหละค่ะ
ออกมาจากบ่อเลี้ยงนะครับ
ปลาดุก ว้าวว้าวว้าว้
โอ
อันนี้ปลาอะไรปลานิลปะ
แล้วแรง ปนิน
ปลานิลครับ
ปลานิล
นี่ครับสภาพความเป็นอยู่นะครับ
บอกบอกลูกพี่นะบอกลูกพี่ชิดชิดไอ้นั่นหน่อย ไอ้ที่ชิดแบบนี้
ที่ขวา พี่ครับชิดชิดขวานะครับ
ชิดขวาเลยค่ะ
ชิดขวาด้วยนะครับ
ไม่ใช่เข้าเข้าไปก่อนแล้วถนนตรงเนี่ยชิดขวาไว้
ชิดขวาตรงนี้ก็ร่วง
เพราะถนนมันมันมันมียุบมี
ดูดิ
ไปได้ไปได้
ไปได้แค่สะพาน
แค่สะพานอ่ะ
ไปฝั่งไหน
ไปได้แค่สะพานจะไปไหนครับ อ๋อไม่ต้องลองครับไปได้แค่นี้ครับถ้าลงสะพานไปสิบล้อจมไปสามคัน ไปได้แค่นั้นผมก็ลงไปล้อเก่า
โอ้โห เราไปกันได้แค่สะพานนะครับถ้าเข้าไปอีกนะครับสิบล้อจมไปแล้วนะครับสามคัน
ได้ได้ครับเดี๋ยวไปส่งที่ตรงตรงสะพาน
ค่ะ
ไปได้สะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า
ครับ ไป
โอเคครับพิธีกรครับ
บางบานบางบานเข้าไม่ได้ที่นั่น
ค่ะ ก็
แล้วถนนมันขาดอยู่หน่อย
ข้างหน้าเราก็จะไปได้อีกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไปส่งคุณลุง
ครับก่อนหน้านี้ก็มีสิบล้อจมไปแล้วนะครับสามคันนะครับ
ใช่ค่ะข้างหน้ามีสิบล้อจมไปแล้วสาม
ครับ
แล้วคุณลุงมีนาไหมครับ
คัน
ครับ
เราคงไม่เสี่ยง
ลงหมดแล้วลงใน
ค่ะ
สิบเอ็ดไร่
ค่ะ ก็
ขึ้นได้อีกคนไหมขึ้นได้ครับเปิดท้ายขึ้นได้
ได้ครับได้เยอะครับ
โอเคนะครับแต่ตอนนี้เราจะรับผู้โดยสารขึ้นมาอีกคนนึงนะครับ
ขึ้นมาอีกคนนึงนะคะ ไปด้วยกันไหมคะ
ไปด้วยกันไหมครับเปิดท้ายเปิดท้ายเปิดท้ายพี่
เปิดท้ายเลย ระวังตก
พักหนึ่งแค่นี้ครับฟังหัว
โอเคครับ
ไปได้ครับทางท้ายไปเลย
เปิดท้ายเปิดเปิดเปิดท้ายโอเค
โอเคครับ นั่งเลยครับ
โอเคครับพี่
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ลาดอ่ะ
โอ้ไปเรื่อยๆ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็รับมาแล้วนะครับดูจากสภาพ
เนี่ยค่ะดูกระแสน้ำได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เข้ามาจากวิทยาเหรอ
เอาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เขาตั้งแต่สาม
ครับมา
จะ
โก้
มาจากสามโคกแล้วก็เมื่อกี้วิ่งเส้นนี้
สังเกตเห็นได้ว่า ที่นี่นี่ที่นี่นี่ท่วมนานหรือยังคะ
วิ่งเส้นนี้ตรงไปแล้วพอดีว่าเขาแจกของ
อ่า
แล้วทีนี้
ติดร่วมได้กี่วันประมาณร่วมรถมาติด
แย่งกันมากแล้ว แล้วก็ติดติดนานเลย
แล้วก็ติดติดนานเลยก็เลยถอยออกมาคือสองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์นะครับ
นะครับ
ค่ะ ที่นี่ก็เจอประสบอุทกภัยได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ
ตอนแรกมีโปรแกรมที่เขาบอกว่าจะไปบาง
บางมหัน
ก็
แต่มันไปหนักมัน
ครับ
นานพอสมควรเลยนานทีเดียว
ไปหนักตรงนู้นหน่อย สะพานท่าสุนกอ่ะสอนสอนสวนอะไรนะ
ตอนแรกที่เราไปปทุมเขาบอกว่าเจออาทิตย์หนึ่งแต่ที่นี่นี่
ไปได้ข้ามฝั่งนู้นไปได้
ครับ
สองอาทิตย์เลย
ไปไปสายบางบานไปได้
สองอาทิตย์นะครับแล้วแล้วแล้วดูสภาพน้ำนะครับ
มันลึก
ก็ยัง
ยังเชี่ยวอยู่นะครับ
ไหลแรง ยังลึกเหมือนเดิม
ว้าวว้าวว้าวรถเมื่อวานเรารถก็ไปนู่นสิบกว่าคันอ่ะพวกดาราช่องสามอ่ะรถไปได้
โอ้
เมื่อวานอ่ะ
โดนพัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
กลัวเป็นข่าว
นี่นะครับเรามาเจอ
ฮะ ไอ้จริงเหรอ
กลัวเป็นข่าวเวิร์กพอยต์ไง
เรานะครับ
พัดดูนครหลวงครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ที่คลิปออกนะครับ
ตอนนี้ เรามาอยู่
เนี่ยมันว่าพังแล้วพังแล้วอ่ะ
YouTube ที่ว่ารถพัดรถออฟรถนะครับ
Workpoint
จมลงไปนะครับของ Workpoint นะครับที่ดารา
ของ Workpoint นะคะ
ตลกช่องเจ็ด
ไม่ใช่ตรงนี้
นะครับ
มีเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้พี่
ก็
ค่ะ
เดี๋ยวเกาะติดสถานการณ์จริงนะครับเพราะถ้าเลยไปอีกฝั่งนึงนะครับมันก็คือว่ารถนะครับได้จมลงไปในคันนึงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวดูสภาพนะครับสภาพสถานที่จริงนะครับ
ก็ตรงนี้เป็นสถานที่จริง
ที่เราเห็นกันในคลิปนะครับแต่ถ้าพวกเราได้มานะครับจะเป็นการเสี่ยงใจ
นี่ชิดขวาไปหน่อยขวาหน่อย
พี่ครับชิดขวาหน่อยครับชิดขวาหน่อย
โอเค
ขวาเลยพี่
แต่ตรงตรงป้ายเขียวเลยตรง
โอเคนะครับเราต้องชิดขวาไว้นะครับเพราะว่าน้ำแรงมาก
ชาวบ้านบอกให้ชิดขวา
ติดขวางเดียวครับ ถ้าเกิดว่าตกลงไปก็จมนะครับ
ดูนะคะ
จมอย่างเดียวครับ
ฝั่งนู้นนี่
โอ้นะพี่เดินไปน้ำ
ดู
น้ำ
เชี่ยวมากเลย
ดูดูสภาพน้ำนะครับ
กระแสน้ำนี่แรงมาก
แน่นอน เล่นไปตลอดทางครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยป้ายไปหน่อยมันเป็นต้นทางนะดูงูดูดูงูเหลือมนะ
เชี่ยวมากจริงๆค่ะตรงนี้
อะไรนะครับ
ว่าไม่รู้ งูเหลือมเหลือมมันพันกันอยู่อ่ะ
งูเหลือม
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวสักพักนะครับ ไม่ไม่รู้ว่างูเหลือม
อาจเราอาจจะโชคดีได้เจองูเหลือมนะคะ
โชคดีหรือโชคร้ายครับ
เลยเลยป้ายเนี่ยเลยป้ายน้ำเงินนี่ไปหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
อืมครับ
ซ้ายมือ
ปลาปลามันว่ายทวนอ่ะ
แล้วมันทวนไปถึงไหน
แต่สู้ไม่ได้ใช่ไหมสู้น้ำไม่ได้
ฮะ เมื่อกี้มันวื้นขึ้นมาเลยอ่ะ
ระวังสองระวัง
เรื่องนี่นะครับดูสภาพดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ
โอ
ปลา
้
้ยปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่
นี่นี่
มากเลยนะ
นี่นี่นี่
นี่ดูดิ โอ้โห แหลงหน่อยก็รึบเรียบร้อยไม่ทัน
ปลาพยายามว่ายทวนนะคะ แต่ว่า
เราไม่มีปัญญาจะเอานะครับ
ก็ไม่สำเร็จ <laughs>
เราก็อยากได้นะฮะแต่เราไม่มีปัญญาจะเอานะครับ
นั่นนั่นนั่น
โอ้
เราเราจะเห็น
โอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาจอดตรงป้ายเขียวได้ได้ไหมน้ำแรงนะ
เราจะเห็นปลาพยายามว่ายว่ายทวนขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เห็นประมาณสี่ห้าตัวแล้ว
จอดได้ไหมไม่ได้
อันตราย
อะไรนะครับ
ไม่รู้
เออพี่ครับพี่ครับ เอา